สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับครูอธิปัตย์คงเพชรศักดิ์นะครับในวิชาพละศึกษานะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะครับในกีฬาพลองนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องนะครับประวัติความเป็นมาและกฎกติกาในการเล่นพลองนะครับ สำหรับการเรียนในวันนี้นะครับนักเรียนก็จะสามารถเล่นกีฬาไทยกีฬาสากลนะครับประเภทบุคคลนะครับคู่นะครับกีฬาประเภททีมนะครับอย่างน้อย1ชนิดซึ่งวันนี้ก็จะเป็นพลองนะครับสามารถอธิบายและปฏิบัติเกี่ยวกับสิทธิกฎกติกากลวิธีต่างๆนะครับในระหว่างการเล่นการแข่งขันกีฬากับผู้อื่นนะครับและนำไปสรุปเป็นแนวปฏิบัติและใช้ในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่องครับสามารถแสดงออกถึงการมีมารยาทในการดูนะครับการเล่นและการแข่งขันกีฬาด้วยความมีน้ำใจนักกีฬานะครับและนำไปปฏิบัติใช้ในทุกโอกาสนะครับจนเกิดเป็นบุคลิกภาพที่ดี ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับนักเรียนนะครับรู้จักกีฬาไทยชนิดใดบ้างครับ บางคนบอกว่า กระบี่กระบองนะครับ มวยไทยตะกร้อนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับพลองนะครับพลองนะครับเป็นกีฬาไทยที่จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับกระบี่กระบองนะครับซึ่งเป็นกีฬาที่มีมาแต่โบราณนะครับนิยมฝึกหัดเล่นในยามสงบนะครับเพื่อนำไปใช้ต่อสู้ในยามรบนะครับศิลปะประเภทนี้เนี่ยเคยเจริญสูงสุดนะครับเมื่อสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเมื่อประมาณ400ปีมาแล้วนะครับในสมัยโบราณเนี่ยก็จะใช้กระบองหรือพลองนะครับเป็นอาวุธคู่มือในการต่อสู้ป้องกันตัวในระยะประชิดนะครับพลองอันเดียวเนี่ยสามารถต่อสู้กับอาวุธอื่นๆได้นะครับและก็ยังสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยนะครับเช่นเป็นคานหาบนะครับคานหามคานดีดและคานงัดนะครับในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่มีการนำพลองมาใช้ในการสู้รบแล้วนะครับแต่การเรียนรู้เรื่องพลองนะครับเป็นการสืบสานศาสตร์และศิลป์นะครับในการต่อสู้ป้องกันตัวนะครับที่มีความสวยงามนะครับและมีประสิทธิภาพสูงของคนไทยไว้ให้ยั่งยืนนะครับอีกทั้งนะครับยังได้นำท่ารำพลองแล้วก็ท่าตีพลองนะครับมาใช้ในการออกกำลังกายนะครับเพื่อบริหารร่างกายในส่วนต่างๆนะครับให้ร่างกายเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งหญิงและชายเลย เดี๋ยวเรามาดูประวัติความเป็นมาของกีฬาพลองกันก่อนนะครับในช่วงต้นของสมัยรัตนโกสินทร์นะครับการเล่นกระบี่กระบองเนี่ยก็เป็นที่นิยมนะครับโดยมีหลักฐานชัดเจนมากขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่4นะครับเนื่องจากพระองค์เนี่ยทรงโปรดกีฬาชนิดนี้มากนะครับถึงกับให้พระเจ้าลูกยาเธอหลายพระองค์นะครับทรงหัดกระบี่กระบองนะครับทำให้ประชาชนพลเมืองเนี่ยสนใจแล้วก็ใส่ใจตามไปด้วยนะครับกระบี่กระบองนะครับจึงเล่นกันอย่างแพร่หลายนะครับในงานสมโภชต่างๆนะครับเช่นงานโกนจุกนะครับงานบวชนาคงานแต่งงานนะครับต่อมาในสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่5นะครับกระบี่กระบองก็ยิ่งได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับเนื่องจากพระองค์เนี่ยทรงนิยมกีฬาต่อสู้นะครับทรงโปรดให้มีการแข่งขันประลองความสามารถด้านกระบี่กระบองนะครับฟันดาบมวยไทยหน้าพระที่นั่ง ต่อมานะครับในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่6การเล่นกระบี่กระบองนะครับก็ได้รับความนิยมลดน้อยลงไปนะครับแต่ก็ยังมีการจัดกีฬาชนิดนี้ขึ้นถวายทอดพระเนตรเป็นครั้งคราวนะครับเช่นในพุทธศักราช 2460 นะครับแล้วก็พุทธศักราช 2462 นะครับได้มีการจัดแสดงกระบี่กระบองขึ้นนะครับถวายทอดพระเนตรที่หน้าสนามสามัคยาจารย์สมาคมนะครับเป็นการแสดงทั้งสองครั้งนั้นนะครับอาจารย์นาคเทพหัสดินณอยุธยานะครับก็ได้แสดงถวายนะครับโดยครั้งแรกนะครับเป็นการแสดงง้าวและครั้งที่2นะครับเป็นการแสดงพลองนะครับอาจารย์นาคเทพหัสดินณอยุธยานะครับเป็นผู้ที่ได้เล่าเรียนวิชานี้เนี่ยมาตั้งแต่เด็กนะครับเป็นผู้ที่รักและก็ชื่นชมศิลปะวิชานี้อย่างมากนะครับจนกล่าวว่าวิชากระบี่กระบองนะครับเป็นน้ำจิตหัวใจของอาจารย์นาคนะครับ นี่เป็นภาพถ่ายของอาจารย์นาคเทพหัสดินณอยุธยานะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องคุณค่าและประโยชน์ของการเล่นพลองนะครับพลองนะครับก็เป็นศิลปะการป้องกันตัวของคนไทยนะครับที่ช่วยพัฒนาทักษะรอบด้านนะครับเช่นการต่อสู้นะครับการป้องกันตนเองนะครับการออกกำลังกายนะครับการฝึกฝนจิตใจนะครับการส่งเสริม จริยธรรมและมารยาทในการต่อสู้อย่างมีน้ำใจนะครับผลของการฝึกพลองเนี่ยก็ทำให้เกิดคุณประโยชน์ดังนี้ครับ หนึ่งเลยนะครับทำให้ผู้เล่นนะครับสำนึกในความเป็นไทยนะครับเกิดความภาคภูมิใจในศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวประจำชาตินะครับที่เป็นภูมิปัญญาของคนไทยนะครับและก็ช่วยกันสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามนะครับให้อยู่กับคนไทยตลอดไป สองนะครับทำให้ผู้เล่นนะครับมีสมรรถภาพทางกายที่ดีนะครับการนำพลองเนี่ยมาฝึกเพื่อบริหารร่างกายนะครับทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับระบบต่างๆของร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ฝึกความคล่องแคล่วว่องไวด้วยนะครับ 3นะครับทำให้เกิดคุณลักษณะที่ดีทางจิตใจนะครับทำให้จิตใจแข็งแกร่งนะครับกล้าหาญมีความมั่นใจนะครับรู้จักแก้ปัญหากล้าตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและฝึกสมาธิด้วยครับ4นะครับสามารถนำไปใช้เป็นศิลปะป้องกันตัวนะครับหรือใช้อาวุธป้องกันสัตว์ร้ายได้5นะครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีความกตัญญูรู้คุณนะครับซึ่งเป็นเครื่องหมายของคนดีนะครับเนื่องจากการเล่นพลองเนี่ยผู้เล่นต้องแสดงความเคารพต่อครูบาอาจารย์นะครับผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ต่อและต่ออุปกรณ์การฝึกนะครับ แล้วก็ไหว้ครูตามประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา6นะครับสอนให้มีความพอเพียงนะครับเพราะว่าพลองเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายจากธรรมชาตินะครับหรือสามารถดัดแปลงจากวัสดุที่ไม่ใช้แล้วนะครับอีกทั้งนะครับยังส่งเสริมให้นำความรู้ทางศิลปะนะครับมาตกแต่งให้เกิดความสวยงามด้วยนะครับ ต่อมานะครับการนำประสบการณ์การเล่นพลองนะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผู้เล่นเนี่ยก็สามารถนำประสบการณ์นะครับจากการฝึกพลองไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ดังนี้นะครับ1นะครับรู้จักใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับใช้ไหวพริบแก้ปัญหาหลบหลีกหลอกล่อคู่ต่อสู้2นะครับมีความอดทนสูงนะครับรู้จักควบคุมอารมณ์ฝึกจิตใจให้แข็งแกร่งนะครับใช้ปัญญาแก้ปัญหามากกว่าใช้อารมณ์นะครับมีสมาธิ 3ฝึกประสาทและกล้ามเนื้อให้ทำงานประสานกันด้วยดีนะครับ4นะครับฝึกมารยาทนะครับรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับมีสัมมาคารวะธรรม5นะครับนำเอาความรู้ไปใช้ป้องกันตัว6นะครับสร้างเสริมคุณธรรมหลายประการนะครับเช่นความรู้รักสามัคคีทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมอย่างมีความสุขนะครับความมีน้ำใจนักกีฬาความกตัญญูกตเวทีและพรหมวิหาร4ต่อไปเป็นกิจกรรมนะครับให้นักเรียนนะครับแบ่งกลุ่มสรุปคุณค่าและประโยชน์ของการเล่นพลองเป็นแผนภาพความคิดนะครับเดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ดู คุณค่าและประโยชน์ของการเล่นพลองนะครับก็จะมี ทำให้สมรรถภาพร่างกายที่ดีนะครับทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ เป็นการสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามนะครับให้อยู่คู่คนไทยนะครับทำให้จิตใจแข็งแกร่งนะครับกล้าหาญมั่นคงนั่นเอง ต่อไปนะครับเราก็ไปดูกันเรื่องอุปกรณ์ในการเล่นพลองนะครับ1นะครับลักษณะโดยทั่วไปนะครับพลองนะครับเป็นอาวุธชนิดหนึ่งที่ใช้สำหรับตีนะครับมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า4ศอกนะครับเพราะเป็นท่อนกลมยาว4ศอกหรือประมาณ200เซนติเมตรนะครับขนาดวัดโดยรอบนะครับก็ประมาณ 16-20 เซนติเมตรนะครับส่วน ใหญ่หัวพลองทั้งสองข้างเนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากันนะครับแล้วก็มีหลายประเภทนะครับตามรูปแบบแล้วก็ลักษณะการใช้งานนะครับรวมถึงความถนัดของผู้ใช้ด้วยนะครับ 2นะครับส่วนประกอบของพลองนะครับพลองโดยทั่วไปก็มีส่วนประกอบต่างๆดังนี้นะครับ 1. ตัวพลองนะครับอยู่ตรงกลางยาวประมาณ120เซนติเมตรนะครับจากความยาวทั้งหมด2นะครับหัวพลองทั้งสองข้างนะครับยาวข้างละประมาณ40เซนติเมตรนะครับ3นะครับ ส่วนปลายของพลองทั้งสองข้างอาจติดวัสดุอื่นนะครับเช่นปลอกโลหะนะครับเพื่อเพิ่มความทนทานและก็ความแข็งแกร่งนะครับ5นะครับกติกาการแข่งขันนะครับการแข่งขันกระบี่กระบองทุกครั้งนะครับก็จะรวมเอาพลองเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันด้วยนะครับเพื่อให้ผู้เล่นและผู้ชมเนี่ยเข้าใจระเบียบกติกากีฬาไทยนะครับจึงมีหลักเกณฑ์และการตัดสินการแข่งกีฬาไว้4ประเภทนะครับรวม40คะแนนนะครับได้แก่ ประเภทที่1นะครับเครื่องแต่งกายนะครับ ผู้แข่งขันนะครับเลือกเครื่องแต่งกายแบบใดก็ได้นะครับระหว่างแบบนักรบไทยโบราณสมัยต่างๆนะครับหรือแบบชาวบ้านไทยนะครับทั้งแบบโบราณแล้วก็ปัจจุบันนะครับหรือแบบกีฬาสากลนิยมนะครับแต่ต้องแต่งเหมือนกันทั้งคู่นะครับแล้วก็ต้องสวมมงคลทุกครั้งนะครับเครื่องแต่งกายเนี่ยก็จะมีคะแนน4คะแนนนะครับ 2นะครับในเรื่องของการรำนะครับประกอบด้วยการถวายบังคมนะครับซึ่งเรียกรวมการไหว้ครูไว้ด้วยนะครับการขึ้นพรมสี่หน้านะครับซึ่งเป็นการรำพรมนั่งหรือพรมยืนนะครับและลีลาการรำนะครับซึ่งกำหนดให้รำเที่ยวเดียวนะครับไม่ต่ำกว่า2ท่านะครับลีลาการรำนะครับต้องเข้ากับจังหวะดนตรีนะครับที่กระตุ้นให้การต่อสู้นะครับเร้าใจตื่นเต้นยิ่งขึ้นนะครับโดยบรรเลงเป็น2จังหวะคือจังหวะช้านะครับในการร่ายรำนะครับแล้วก็โหมโรงและจังหวะเร็วนะครับในการต่อสู้นะครับซึ่งเร็วขึ้นเป็นลำดับเพลงของปี่กลองนะต้องเหมาะสมกับอาวุธที่ใช้ด้วยนะครับการรำก็จะมี10คะแนน ต่อมานะครับเป็นการเดินแปลงนะครับ เป็นการเดินแปลงนะครับเป็นการเดินเข้าหากันก่อนเริ่มต่อสู้อย่างจริงจังนะครับเมื่อจบการร่ายรำนะครับผู้แข่งขันก็จะนั่งลงไหว้นะครับ น้อมรำลึกถึงครูบาอาจารย์แล้วเดินแปลงออกไปเพียงเที่ยวเดียวนะครับลักษณะของการเดิน เป็นการเดินที่พร้อมจะเข้าสู่ท่าต่อสู้การเดินเนี่ยก็จะเดินไปสุดสนามแล้วก็กลับมาที่เดิม ขณะที่อยู่ในระยะใกล้ที่จะเดินสวนกันเนี่ยให้ต่างหลีกไปทางซ้ายเพียงเล็กน้อยนะครับโดยอาวุธเนี่ยอาจจะถูกหรือระกันเล็กน้อยได้นะครับการเดินแปลงนะครับเป็นการที่ทั้งสองฝ่ายนะครับต่างจ้องดูเล่ห์เหลี่ยมของกันและกันนะครับเป็นการอ่านใจและก็การคุมเชิงนะครับใน นาทีที่จะเข้าต่อสู้กันนะครับการเดินแปลงเนี่ยก็จะมี6คะแนนนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของการต่อสู้นะครับการต่อสู้ของแต่ละคู่แข่งนะครับต้องถูกตามหลักวิชาการการต่อสู้ป้องกันตัวนะครับดูแล้วสมจริงนะครับในแต่ละท่าที่ใช้นะครับและต้องไม่เป็นการอนาจารนะครับการต่อสู้จะมีคะแนนสูงสุดก็คือ20คะแนนนะครับในการแข่งขันกระบี่กระบองทั่วไปนะครับใช้กรรมการคราวละ5คนนะครับซึ่งกำหนดเวลาการแสดงนะครับคู่ละ7นาทีนะครับถ้าต้องใช้เวลาเกินกำหนดนะครับจะถูกตัดคะแนนและ การตัดสินจากผลรวมของคณะกรรมการเนี่ยคู่ใดได้คะแนนมากสุดจะเป็นผู้ชนะนะครับถ้ารวมคะแนนแล้วทั้งหมดได้เท่ากันนะครับก็จะพิจารณาดังนี้นะครับ 1นะครับการต่อสู้นะดูเฉพาะคะแนนการต่อสู้นะครับคู่ใดได้สูงกว่าเป็นผู้ชนะนะครับ2นะครับถ้าคะแนนต่อสู้เท่ากันนะครับจะดูคะแนนการรำเป็นลำดับต่อมานะครับ คู่ใด คะแนนสูงกว่าก็จะชนะนะครับ3นะครับแต่ถ้าคะแนนการรำยังคงเท่ากันนะครับให้ดูเฉพาะคะแนนการเดินแปลงนะครับดูที่คะแนนนะครับสูงกว่าเป็นผู้ชนะ4นะครับถ้าคะแนนเท่ากันทุกประเภทนะครับจะตัดสินให้ครองตำแหน่งผู้ชนะร่วมกัน ต่อไปนะครับก็เป็นคำถามสักเล็กน้อยนะครับการแต่งกายของผู้แข่งขันนะครับต้องเป็นอย่างไร นักเรียนลองตอบสิครับ ดีมากเลยนะครับก็แต่งกายเป็นนักรบไทยโบราณนะครับยุคสมัยต่างๆนะครับหรือจะเป็นชาวบ้านไทยในยุคสมัยต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็น ในลักษณะของสากลนิยมก็ได้นะครับแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยต้องแต่งกายเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับการร่ายรำนะครับดนตรีประกอบควรจะมีจังหวะอย่างไรนะครับ จังหวะเร็วหรือจังหวะช้าครับดีมากนะครับการร่ายรำเนี่ยดนตรีประกอบควรจะมีจังหวะที่ช้านะครับพอต่อสู้แล้วดนตรีถึงจะเร็วขึ้นนะครับการเดินแปลงควรปฏิบัติอย่างไรนะครับ การเดินแปลงก็เป็นการเดินนะครับเป็นในท่าเตรียมพร้อมที่จะเข้า ต่อสู้นะครับก็เดินจนสุดสนามแล้วก็เดินกลับมาที่เดิมนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้หลังจากที่เรานะครับได้เรียนรู้ประวัติการเล่นพลองไปแล้วนะครับก็กีฬาพลองนะครับก็เป็นการต่อสู้ในสมัยโบราณนะครับแล้วก็นำมาปรับใช้ในการเล่นกีฬาในปัจจุบันนะครับซึ่งมีประวัติความเป็นมายาวนานมากเลยนะครับ แล้วการเล่นพลองนะครับก็ยังมีคุณค่า ต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องร่างกายนะครับด้านอารมณ์ด้านสังคมแล้วก็สติปัญญานะครับแล้วก็เป็นการสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยไว้ด้วยนะครับ ในเรื่องของกติกานะครับก็มีการให้คะแนนแบบต่างๆนะครับเช่นในเรื่องของ เครื่องแต่งกายนะครับหรือว่าการเดินแปลงนะครับการรำแล้วก็การต่อสู้นะครับการให้คะแนนก็จะมีเกณฑ์ต่างกันออกไปนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับก็ลองไปทบทวนนะครับแล้วเรามาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ